สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับมาติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับชุด600วัตต์นะครับเป็น Submerse DC นะครับ ก็ หย่อนลึก6ท่อนนะครับ6 4 24เนาะ24 เมตร มาปริมาณน้ำที่ได้นะครับก็ถือว่า ถูกใจเลย อันนี้คือเห็น คนเห็นในเพจเขาชอบโฆษณากันท่อเล็กๆนะครับก็เลยใส่ดูกับเขาบ้างนะครับ ก็น้ำพุ่งดีนะครับดูลักษณะน่าจะประมาณ เกือบ4 คิวนะครับ น้ำพุ่งดีมาก ปั๊ม600 วัตต์ ก็เติมสระน้ำนะครับ สระน้ำสักเท่าไหร่นี่ สัก12 คูณ 15 เมตรได้มั้งครับ ก็เติมบ่อนี้ เต็มเนาะเขาจะไปเติมบ่อทางโน้นนะครับบ่อขุดใหม่ทางโน้น ก็เดี๋ยวผมจะรอชมนะครับบ่อขนาดนี้นานแค่ไหนถึงจะเต็มนะครับ ครับชุด600 วัตต์นะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับปรึกษาได้เด้อ ถ้าไม่ไกลเดี๋ยวผมไปทำให้ เชื่อว่าน่าจะถูกกว่าทั่วๆไปอยู่ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ